คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอาหารธรรมดาธรรมดาอย่างกระเทียมถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นยาอันล้ำค่า เป็นที่ต้องการไปทั่ว และยังปรากฏในเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ถ้าเราบอกคุณว่ามีกระเทียมชนิดพิเศษที่ไม่เพียงแต่มีพลังมากกว่ากระเทียมธรรมดาหลายเท่า แต่ยังไม่มีกลิ่นปาก และกินง่ายเหมือนขนม คุณจะเชื่อไหม วันนี้เราจะมาร่วมกันค้นพบความลับของกระเทียมดำ สุดยอดอาหารที่กำลังเป็นที่นิยมในวงการดูแลสุขภาพ มันวิเศษอย่างที่เขาลือกันจริงหรือ แล้วคุณจะใช้มันอย่างไรให้ปกป้องสุขภาพของคุณและครอบครัวได้ มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกัน แต่ก่อนอื่น กรุณาคอมเมนต์บอกหน่อย คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับกระเทียมดำหรือยัง และคุณคิดว่ามันมีอะไรพิเศษ
กระเทียมดำคืออะไร กระเทียมดำไม่ใช่กระเทียมที่เติบโตตามธรรมชาติในท้องทุ่ง หรือกระเทียมที่ไม่เกรียมในครัว ที่จริงแล้วมันคือผลลัพธ์ของกระบวนการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งจากกระเทียมขาวธรรมดา กระเทียมขาวจะถูกนำไปไว้ในสภาพแวดล้อมพิเศษ ซึ่งควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวดที่ 60-90 องศาเซลเซียส ความชื้นอยู่ระหว่าง 80-90% และใช้เวลานาน 30-60 วัน กระบวนการนี้เรียกว่าการหมักช้า แต่อย่าสับสนกับการหมักอาหารอย่างผักดองหรือโยเกิร์ต เพราะที่นี่ไม่มีแบคทีเรียหรือยีสต์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเพียงอุณหภูมิและความชื้นที่ทำงานเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีภายในกลีบกระเทียม ผลลัพธ์คืออะไร กระเทียมขาวกลายเป็นสีดำสนิท นุ่มหนึบเหมือนขนม รสชาติหวานหรือเปรี้ยวหวาน และที่สำคัญ กลิ่นฉุนของกระเทียมแทบจะหายไปหมด
แล้วทำไมกระเทียมดำถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นขุมทรัพย์แห่งสารอาหาร ในระหว่างการหมัก สารประกอบในกระเทียมขาวจะถูกกระตุ้นและเพิ่มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะกรดอะมิโน โพลีฟีนอล และสารต้านอนุมูลอิสระ สารเหล่านี้เปรียบเสมือนนักรบที่ปกป้องร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันสิ่งที่เป็นอันตราย และยังช่วยป้องกันโรคภัยร้ายแรงหลายอย่าง ลองนึกภาพดู แค่กระเทียมดำไม่กี่กลีบในแต่ละวัน ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงของไข้หวัด ปรับปรุงสุขภาพหัวใจ หรือแม้แต่ช่วยร่างกายต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคกว่า 80 ชนิด ตั้งแต่มะเร็งไปจนถึงการแก่ก่อนวัย ใครจะไม่อยากได้สิ่งเล็กๆ ที่มีพลังยิ่งใหญ่แบบนี้ใช่ไหม
แต่กระเทียมดำทำได้อย่างไรถึงมีประโยชน์เหล่านี้ เคล็ดลับอยู่ที่กระบวนการหมักนั่นเอง อุณหภูมิและความชื้นที่ควบคุมอย่างดีช่วยสลายพันธเคมีในกระเทียมขาว ปลดปล่อยและเพิ่มสารประกอบที่มีประโยชน์ ตัวอย่างเช่นสาร S-allyl-cysteine ในกระเทียมดำเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับกระเทียมขาว และนี่คือสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล ปกป้องหัวใจ และสนับสนุนการต้านมะเร็ง นอกจากนี้ การกำจัดกลิ่นฉุนทำให้กระเทียมดำเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประโยชน์ของกระเทียม โดยไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นปาก หรือความรู้สึกไม่สบายเมื่อกิน คุณสามารถเคี้ยวมันโดยตรง ใส่ในอาหารหรือแม้แต่นำไปแช่น้ำผึ้งหรือเหล้าขาว เพื่อทำยาพื้นบ้านที่มีประสิทธิภาพ
เพื่อให้คุณนึกภาพออก ลองคิดว่ากระเทียมดำเหมือนอัญมณีที่ถูกเจียระไนจากหินหยาบ กระเทียมขาวคือหินนั้น ดีแต่ยังไม่พิเศษพอ ผ่านกระบวนการหมัก มันถูกเปลี่ยนเป็นอัญมณีล้ำค่า ไม่เพียงสวยงาม แต่ยังมีคุณค่ามหาศาล และสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อใช้มัน แค่รู้วิธีการกินให้ถูกต้อง คุณก็สามารถยกระดับสุขภาพของคุณไปอีกขั้น แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับกระเทียมดำ คุณอยากลองเพิ่มมันในอาหารประจำวันหรือเปล่า กรุณาแชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมติดตามต่อเพื่อค้นพบประโยชน์ที่เจาะลึกของกระเทียมดำ
ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่ากระเทียมดำคืออัญมณีล้ำค่าที่สร้างจากกระเทียมขาวผ่านกระบวนการหมักอันน่าทึ่ง แต่สิ่งใดที่ทำให้มันกลายเป็นสุดยอดอาหารที่คนนับล้านทั่วโลกตามหา กระเทียมดำไม่กี่กลีบนี้จะเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้อย่างไร มาสำรวจประโยชน์อันน่าทึ่งของกระเทียมดำกัน ตั้งแต่การปกป้องหัวใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงช่วยต่อสู้กับโรคร้าย และอย่าลืมว่าในตอนท้ายของส่วนนี้ เราจะมีภารกิจเล็กๆ ให้คุณได้ลองใช้กระเทียมดำในชีวิตจริง คุณพร้อมหรือยัง
เริ่มแรก มาพูดถึงความสามารถในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของกระเทียมดำ ระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกองทัพที่ปกป้องร่างกายคุณจากเชื้อโรค ตั้งแต่ไวรัสไข้หวัดไปจนถึงแบคทีเรีย แต่เมื่อคุณเหนื่อยล้า เครียด หรือป่วยนาน กองทัพนี้อาจอ่อนแอลง กระเทียมดำคืออาวุธลับที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพนั้น ด้วยปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะ S-allyl-cysteine และโพลีฟีนอล กระเทียมดำช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือคุณจะป่วยเป็นหวัดน้อยลง และถ้าป่วย ร่างกายจะฟื้นตัวเร็วขึ้น ลองนึกภาพดู แค่กระเทียมดำไม่กี่กลีบต่อวัน คุณก็สามารถบอกลาวันที่นอนซมเพราะหวัดได้ มีสมาชิกในครอบครัวคุณคนไหนที่ป่วยบ่อยไหม ลองคิดดูว่ากระเทียมดำจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร และแชร์เรื่องราวนั้นในคอมเมนต์นะ
ต่อมากระเทียมดำคือเพื่อนแท้ของหัวใจคุณ โรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น ความดันโลหิตสูงหรือคอเลสเตอรอลสูง กำลังเป็นความกังวลของหลายคน โดยเฉพาะผู้ที่มีชีวิตยุ่งวุ่นวายหรือน้ำหนักเกิน กระเทียมดำสามารถลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี เพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี และควบคุมความดันโลหิต สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสารประกอบในกระเทียมดำช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด ป้องกันการสะสมของคราบพลัก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองแตก นอกจากนี้กระเทียมดำยังช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ลองคิดดู ถ้าคุณสามารถปกป้องหัวใจได้ด้วยนิสัยการกินที่เรียบง่าย ทำไมไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ
แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ประโยชน์ที่น่าทึ่งอีกอย่างของกระเทียมดำคือความสามารถในการต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นผู้ร้ายตัวจิ๋วในร่างกาย อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคกว่า 80 ชนิด ตั้งแต่ผิวแก่ก่อนวัย โรคข้ออักเสบ ไปจนถึงโรคร้ายอย่างมะเร็งเต้านม มะเร็งตับ หรือมะเร็งกระเพาะอาหาร กระเทียมดำทำงานเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอันทรงพลัง กำจัดอนุมูลอิสระ และปกป้องเซลล์จากความเสียหาย การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระบุว่า สารประกอบในกระเทียมดำสามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด ช่วยลดความเสี่ยงของโรค แม้จะไม่ใช่ยารักษามะเร็ง แต่การเพิ่มกระเทียมดำในอาหารอาจเป็นก้าวที่ชาญฉลาดเพื่อป้องกันโรค คุณรู้จักใครที่กำลังหาวิธีใช้ชีวิตให้สุขภาพดี เพื่อหลีกเลี่ยงโรคภัยหรือเปล่า กรุณาแท็กพวกเขาในคอมเมนต์เพื่อชวนกันเรียนรู้
นอกจากนี้กระเทียมดำยังมอบประโยชน์ที่คาดไม่ถึงในชีวิตประจำวัน คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวัน หรือนอนไม่หลับเพราะความเครียดหรือไม่ กระเทียมดำสามารถช่วยต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ปรับปรุงคุณภาพการนอน และยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่นขึ้น สำหรับคนที่ออกกำลังกาย กระเทียมดำยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเร็วขึ้น ลดอาการปวดเมื่อยหลังออกกำลังกายหนัก และสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ เพราะกระเทียมดำกินง่าย คุณสามารถใช้มันเป็นของว่างเพื่อสุขภาพ แทนมันฝรั่งทอดหรือขนมหวาน ลองนึกภาพดูแทนที่จะกินของว่างเต็มไปด้วยน้ำตาล คุณกินกระเทียมดำไม่กี่กลีบที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ สุดยอดเลย ใช่ไหม
แล้วจะทำให้กระเทียมดำแสดงประโยชน์เหล่านี้ได้อย่างไร ง่ายมาก คุณแค่ต้องรวมมันไว้ในอาหารอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี แต่ไม่ต้องกังวล เราจะแชร์วิธีใช้กระเทียมดำอย่างละเอียดในส่วนถัดไป ตั้งแต่การกินโดยตรง แช่น้ำผึ้ง ไปจนถึงข้อควรระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียง ก่อนจะไปต่อ นี่คือภารกิจสำหรับคุณ ภายในสัปดาห์นี้ ลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับกระเทียมดำที่ร้านใกล้บ้านหรือออนไลน์ แล้วแชร์ในคอมเมนต์ว่าคุณเจอแบบไหน ราคาเท่าไหร่ บางทีคุณอาจค้นพบวิธีใหม่ในการดูแลสุขภาพ คุณกล้าลองไหม
ประโยชน์ของกระเทียมดำทำให้มันเป็นสุดยอดอาหารที่ไม่ควรมองข้าม ตั้งแต่การปกป้องหัวใจเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปถึงการต่อสู้กับโรคภัย กระเทียมดำคือข้อพิสูจน์ว่า สิ่งเล็กๆ สามารถสร้างคุณค่ามหาศาลได้ แต่จะใช้มันอย่างไรให้ถูกต้องและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั่วไป กรุณาติดตามต่อเพื่อค้นพบ และอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความคิดของคุณเกี่ยวกับประโยชน์เหล่านี้
เราได้สำรวจประโยชน์อันยอดเยี่ยมของกระเทียมดำ ตั้งแต่การปกป้องหัวใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงการต่อสู้กับโรคภัย แต่จะนำสุดยอดอาหารนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร การกินกระเทียมดำไม่กี่กลีบเพียงพอหรือ มีวิธีพิเศษเพื่อให้มันแสดงประโยชน์สูงสุดหรือไม่ ในส่วนนี้เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอนเกี่ยวกับวิธีใช้กระเทียมดำ ตั้งแต่การกินโดยตรง แช่น้ำผึ้ง ไปจนถึงแช่เหล้า พร้อมปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และอย่าลืม เราจะมีคำถามที่น่าสนใจให้คุณได้แชร์ประสบการณ์มาเริ่มกันเลย
วิธีแรกที่ง่ายที่สุดคือการกินกระเทียมดำโดยตรง กระเทียมดำมีรสหวาน นุ่มหนึบเหมือนขนม คุณจึงสามารถเคี้ยวไม่กี่กลีบในแต่ละวันเป็นของว่างเพื่อสุขภาพ แต่กินเท่าไรถึงจะพอดี สำหรับผู้ใหญ่ที่แข็งแรง 2-3 กลีบต่อวัน หรือประมาณ 3-5 กรัม เป็นปริมาณที่เหมาะสม สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ 1-2 กลีบ ก็เพียงพอเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดี โดยไม่รู้สึกไม่สบาย เคล็ดลับคือเคี้ยวให้ละเอียดเพื่อให้สารประกอบที่มีประโยชน์ เช่น S-allyl-cysteine ถูกปลดปล่อยและดูดซึมได้สูงสุด ลองนึกภาพดูแทนที่จะกินวิตามินรวม คุณแค่เคี้ยวกระเทียมดำไม่กี่กลีบที่ทั้งอร่อยและเป็นธรรมชาติ คุณชอบไอเดียนี้หรือเปล่า
แต่การกินโดยตรงไม่ใช่วิธีเดียว วิธีที่นิยมอีกอย่างคือการแช่กระเทียมดำกับน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นยาพื้นบ้านที่ชื่นชอบ โดยเฉพาะสำหรับเด็กและผู้ที่เป็นหวัดบ่อย วิธีทำคือปอกเปลือกกระเทียมดำ 10-15 กลีบ ใส่ในโหลแก้วที่สะอาด แล้วเทน้ำผึ้งแท้ให้ท่วมกระเทียม ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในที่เย็นและแห้งประมาณ 2-3 สัปดาห์ทุกวัน คุณสามารถกินกระเทียมแช่น้ำผึ้ง1กลีบ หรือผสมน้ำผึ้งแช่กระเทียม1ช้อนกับน้ำอุ่นเพื่อดื่ม ส่วนผสมนี้ไม่เพียงช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แต่ยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ลดอาการไอ และสนับสนุนการย่อยอาหาร อย่างไรก็ตาม ต้องเลือกน้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผสมสารอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาเคมีที่ไม่ต้องการ คุณเคยลองแช่น้ำผึ้งกับอาหารอะไรหรือยัง กรุณาแชร์สูตรโปรดของคุณในคอมเมนต์
ถ้าคุณต้องการตัวเลือกที่ทรงพลังกว่า การแช่กระเทียมดำกับเหล้าเป็นทางเลือกที่น่าลอง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับปรุงสุขภาพหัวใจหรือลดความเหนื่อยล้า วิธีทำง่ายมาก ใช้กระเทียมดำปอกเปลือก 100 กรัม แช่กับเหล้าขาวแท้ 1 ลิตร ในโหลแก้วปิดสนิท หลังจากประมาณ 1 เดือน คุณสามารถดื่มเหล้านี้ 50 มิลลิลิตรต่อวัน โดยเฉพาะหลังอาหารเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองกระเพาะอาหาร เหล้ากระเทียมดำช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ลดคอเลสเตอรอล และให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แต่ต้องระวัง อย่าใช้มากเกินไป การดื่มมากหรือใช้ต่อเนื่องนานเกินอาจทำให้ร้อนในหรือกระทบตับ คุณคิดว่าเหล้ากระเทียมดำเหมาะกับคุณหรือไม่ หรือคุณชอบการกินโดยตรงมากกว่า กรุณาแชร์ความเห็นของคุณ
ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใด สิ่งสำคัญคือต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและถูกวิธี กระเทียมดำดีต่อสุขภาพ แต่การกินมากเกินไปอาจให้ผลตรงข้าม เช่น ท้องอืด ร้อนใน หรือในบางคนอาจเพิ่มความดันโลหิต นอกจากนี้ หลีกเลี่ยงการกินกระเทียมดำกับเครื่องเทศรสจัด เช่น พริกขิง หรือพริกไทย เพราะอาจเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ลดประสิทธิภาพ หรือก่อให้เกิดผลข้างเคียง เพื่อให้จำง่าย คิดว่ากระเทียมดำเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล ไม่ใช่ยาวิเศษที่ทดแทนทุกอย่าง คุณมีนิสัยการเพิ่มอาหารอะไรในมื้อประจำวันหรือไม่ กรุณาแชร์เพื่อให้เรารู้จักกันมากขึ้น
ตอนนี้คุณรู้วิธีใช้กระเทียมดำเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้ว แต่มีอะไรที่ต้องระวังเมื่อใช้สุดยอดอาหารนี้หรือไม่ คำตอบคือมีแม้ว่ากระเทียมดำจะปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่บางกลุ่มต้องระวังหรือหลีกเลี่ยงการใช้ ในส่วนนี้เราจะเปิดเผยข้อควรระวังที่สำคัญเพื่อให้คุณใช้กระเทียมดำได้อย่างถูกต้อง พร้อมเรื่องราวที่ซาบซึ้งเพื่อแสดงให้เห็นคุณค่าของมัน และสุดท้ายเราจะมีภารกิจพิเศษพร้อมอวอร์ดที่น่าตื่นเต้น คุณพร้อมหรือยัง
เริ่มแรก มาพูดถึงกลุ่มที่ไม่ควรใช้กระเทียมดำหรือต้องจำกัดการใช้ หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมดำมากเกินไป เพราะอาจทำให้ร้อนในส่งผลต่อทารกในครรภ์ ผู้ที่มีร่างกายร้อนในบ่อย มีไข้ หรือเหงื่อออกมาก ก็ไม่ควรกินมาก เพราะกระเทียมดำมีฤทธิ์ร้อน อาจทำให้อาการแย่ลง ถ้าคุณแพ้กระเทียมขาว ต้องระวังกระเทียมดำ เพราะมันอาจทำให้คัน ผื่นแดง หรือในบางกรณีอาจเพิ่มความดันโลหิต นอกจากนี้ ผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด มีอาการท้องเสีย ความดันโลหิตต่ำ หรือปวดท้อง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เพราะกระเทียมดำอาจมีปฏิกิริยากับยา หรือทำให้อาการแย่ลง โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังรักษาโรคไต หรือมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา เช่น เวียนหัว ตาพร่า ควรหลีกเลี่ยงกระเทียมดำ เพราะรสเผ็ดอ่อนๆ ของมันอาจเป็นอันตราย คุณรู้จักใครที่ต้องระวังสิ่งเหล่านี้หรือไม่ กรุณาแท็กชื่อพวกเขาในคอมเมนต์เพื่อเตือน
เพื่อใช้กระเทียมดำอย่างปลอดภัย เริ่มจากปริมาณน้อย เช่น วันละ 1 กลีบ และสังเกตปฏิกิริยาของร่างกาย ถ้าคุณรู้สึกไม่สบาย เช่น ท้องอืดหรือร้อนใน ให้ลดปริมาณหรือหยุดชั่วคราว และอย่าลืมว่ากระเทียมดำไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นอาหารเสริมที่สนับสนุนสุขภาพ รวมมันกับการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การออกกำลังกาย และการนอนหลับที่เพียงพอเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณมีนิสัยการดูแลสุขภาพอะไรที่ทำอยู่หรือไม่ กรุณาแชร์เคล็ดลับของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน
กระเทียมดำคือของขวัญจากธรรมชาติ แต่จะแสดงคุณค่าได้เต็มที่เมื่อคุณใช้อย่างถูกต้อง ตั้งแต่การกินโดยตรง แช่น้ำผึ้ง ไปจนถึงข้อควรระวังที่สำคัญ หวังว่าคุณจะได้ข้อมูลเพียงพอเพื่อเริ่มต้นการดูแลสุขภาพด้วยสุดยอดอาหารนี้ และตอนนี้นี่คือภารกิจสุดท้าย ภายใน 7 วันข้างหน้า ลองใช้กระเทียมดำตามวิธีที่เราแชร์ แล้วกลับมาเล่าประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ ถ้าคุณทำได้ อย่าลืมใส่แฮชแท็กภารกิจกระเทียมดำ เราจะสุ่มเลือกผู้โชคดี1คนเพื่อส่งของขวัญเล็กๆ เกี่ยวกับสุขภาพ คุณกล้าลองหรือไม่
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวิดีโอนี้ ถ้าคุณพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืมคอมเมนต์ตอบคำถามของเราที่สำคัญ กรุณากด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับสุขภาพและการใช้ชีวิต กระเทียมดำเป็นเพียงหนึ่งในเคล็ดลับมากมาย เพื่อให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น มาสำรวจเพิ่มเติมด้วยกัน และเจอกันในวิดีโอหน้า